สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ โอ้ วันนี้นะคะฝนตกแรงแรงนะ ตอนนี้เวลา อีกสิบห้านาทีสี่โมงค่ะ วันนี้เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยสบาย เมื่อวานออกไปขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่ของเพื่อนนะคะ ก็เพื่อนมีอาการไม่สบายตั้งแต่ไปหนองบัวลำพูมาแล้วนะคะ วันนั้นไปหนองบัวลำพูไปไปที่ดินจังหวัดก็ รอคิวนะเป็นแบบ ไปยื่นเรื่องตั้งแต่เช้านะคะแล้วก็ คนเยอะมากแล้วก็ ปวดฉี่ก็ไม่ได้ฉี่นะ กินข้าวก็ไม่ได้กินนะคะตั้งแต่เช้านะ จนเย็นนะ ออกจากที่ดินนะคนสุดท้ายของที่ดินเลยวันนั้น เกือบทุ่มหนึ่งค่ะหกโมงกว่าเกือบทุ่มหนึ่งนะ แล้วก็ตีรถกลับสกลนะดึกดื่นนะกลับสกลก็ ถึงสกลสี่ทุ่มกว่านะวันนั้น ตื่นเช้ามาเราก็ไปออกกำลังกายตามปกตินะคะ ก็เป็นเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ เราก็ไป เราก็ไป ร่วมแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่เพราะว่าเราขึ้นไม่ทัน วันที่เก้านะคะก็จัดขึ้นบ้านใหม่นะ เราไม่ทันเราก็เลยเออไปเพราะว่า เพื่อนเชิญมาไปเมื่อไปได้นิดเดียวค่ะ ไปนิดเดียวเพราะว่าหนาวนะหนาวสั่นเลยเมื่อคืน อยู่ดีๆหนาวสั่นนะอยู่บ้านเพื่อนนะ หนาวสั่นสั่นสั่นเลยนะ บอกคุณพ่อว่าไม่ไหวแล้วกลับกลับหนาวสั่น หนาวสั่นก็รีบกลับมาบ้านนะ หัวนอนเมื่อคืน สั่นหนาว หนาวสั่นทั้งคืนเลยนะคะแต่ไม่ได้ไปหาหมอกลางคืนค่ะ อาการแบบนี้เรารู้เลยว่าเราเคยเป็น กรวยไตอักเสบมันจะหนาวสั่นแบบนี้เลยนะ หนาวสั่นเมื่อคืนทั้งคืนเลยแต่ไม่ได้ไปหาหมอค่ะ รอเช้าๆคุณแม่ก็ตื่นเช้ามาไปตรวจ ไปตรวจปัสสาวะนะคะว่าเราเป็นกรวยไตไหมหมอว่าเป็นตัวกรวยไตจริงนะ ก็ไปนั่งรอหมอหมอวันนี้ก็บังเอิญมา สายมากเลย คุณแม่ไปนั่งรอหมอตั้งแต่หกหกโมงครึ่งตอนเช้านะ หมอมาตรวจคุณแม่เมื่อเช้านี้ ห้าโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะโอ้โหนั่งรอคุณหมอที่ร้าน ร้านคลินิกหมอ ตั้งแต่หกโมงครึ่ง ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะนั่งรออยู่นั่นแหละ ข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้กินนะ แต่ก็ คุณหมอมาคุณหมอก็ตรวจอาการนะ เป็นกรวยไตอ่ะเป็นกรวยไตอักเสบนะ ก็เข้าน้ำ เข้าน้ำเกลือที่เส้น ฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะเข้าเส้นนะ อ่า ฉีดยาเข้าเส้นก็คือ เป็นกระปุกใหญ่ๆเท่านี้ เหมือนน้ำเกลือเนี่ยค่ะ ก็เข้าเส้นนะคะ เข้าเส้นห้อยตองแตง ประมาณยี่สิบนาทีนะคะนอนเข้า นอนเข้ายาฆ่าเชื้อนะคะที่คลินิกหมอเมื่อเช้า กลับมาก็นอนนะ นอนตื่นขึ้นฝนก็ตกหนักมากเลยตอนเนี้ย ฝนตกหนักมากเลยนะ ก็ได้พี่เดย์ช่วยดูแล นะตื่นขึ้นมาโอ้ยเสียงฝนตกหนัก ก็เลย มานั่งพักนิดนึงนะ คาดว่า วันนี้พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ ยกคลิปนะไม่ได้ไลฟ์สดขอ คุณแม่เคยป่วยแบบนี้แหละ ตั้งแต่ สิบปีที่แล้วนะ เป็นกล้วยไตอักเสบหนาวสั่นนี่แหละค่ะหนาวสั่น วันนี้ก็เหมือนกันหนาวสั่นค่ะ แต่วันนี้ฝนตกค่ะฝนตกหนักมาก โอ้ฝนตกหนักมากเลยนะคะคุณแม่พาไปดูฝน ข้างหน้า พาไปดูฝนข้างหน้าค่ะ ฝนตกหนักตกแรงค่ะ ฝนแรงมากเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็เปียกเปียกเข้ามา มีพี่ซันคนเดียวนะคะขายของ ตกแรงตกหนักมากเลยค่ะ ตกหนักตกแรงมากเลยฝนตกมากนะ ร้านคุณแม่ก็ ยังมีกระเป๋าเยอะแยะนะคะลดราคานะคะ หกร้อยบาทนะ กระเป๋าเล็กก็เยอะนะ กระเป๋าเล็กก็เยอะนะเยอะมากเลยนะ ฝนตกหนักตกแรงค่ะ ฝนตกหนักตกแรงมาก ตอนแรกคุณแม่จะยกผ้าดักแด้นะคะขายลดราคานะ แต่แต่ตอนนี้หมดแรงค่ะไม่มีแรงเลย ไม่มีแรงยกเลยนะ ขออนุญาตพักฟื้นพักผ่อนตัวเองก่อนนะคะ ขออนุญาตพักฟื้นพักผ่อนตัวเองก่อนนะคะ ยังลดราคาอยู่นะคะ ผ้ายกมุกคนแก้วค่ะ จากพันห้าเหลือเก้าร้อยนะ จากพันห้าเหลือเก้าร้อยค่ะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆก็ยังมีอยู่นะคะ สวยมาก โปรโมชั่นห้าร้อยแปดสิบ ตัวนี้โปรโมชั่นนะคะ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบค่ะ แต่เป็นลายเอสโปรโมชั่นห้าร้อยแปดสิบ สวยๆค่ะ คลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมค่ะ ฝนตกหนักมาก ผ้าถุงคุณแม่ก็เยอะๆกองไอ้นั่นถึงเทือกว่าจะเอามายกลดราคา ก็ยังไม่ได้ยกสักทีค่ะ มีแต่ไม่สบายนะคะ ช่วงหลังนี้อาการไม่ดีเลยไม่ค่อยสบาย กลุ่มพวกนี้เป็นสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ ลายบันไดสวรรค์ลายนางเอกค่ะ ผีเสื้อน้อยกลุ่มนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบนะคะ ฝ้ายเขียนมือค่ะ สามร้อยเก้าสิบนะคะฝ้ายเขียนมือ สามร้อยเก้าสิบฝ้ายเขียนมือ ชุดแดงๆขายลดราคานะคะสำหรับคนตัวเล็ก ขายถูกๆให้เลยนะคะ ชุดละหนึ่งพัน สวยมากนะคะ ต้องอกเล็กนะคะ อกสามสิบเจ็ด สวยงามมากนะคะ ชุดละหนึ่งพันค่ะ สีแดง ชุดละหนึ่งพันลดราคาโปรโมชั่น สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่สวยไทยในสวยไทยนิยมคำสวยนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะสำหรับของท่านใดนะคะที่สั่งมา คุณแม่ก็ได้ส่งให้หมดแล้วนะคะ เหลืออีกเจ้าเดียวอัดพักกาวอยู่นะคะ เจ้าของคุณแม่อัดพักกาวอยู่นะคะ <coughs> เหลือเดี๋ยวเจ้าเดียวนะคะอัดพระกาวอยู่ เดี๋ยวส่งตามนะคะ สำหรับคุณแม่สั่งเสื้อยืดเดี๋ยวสักครู่นะคะได้จัดให้ค่ะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ขอดูแลซ่อมเซลล์ตัวเองก่อนนะคะกราบขอบคุณค่ะ